ไล่ปานไล่เล็กน้อยเป็นรางวัล
เด็กน้อยจังเลยบ่แม่นเด็กน้อยได้ไล่ยางงามพุ่นละ อย่าปลดกระดุมออกก่อนยังสิเอากระดุมออกให้ แกะกระดุมออก ตาแกะกระดุมเออ คือบ่แกะทั้งเทิงออกก่อนคือ
โอ้ยสิไปแก้บ่เป็นกระดุมเด้นั่นน่ะ
แม่นกระดุมแล้วเนี่ย
โอ้ย
นั่นแล้วเนี่ยอย่าต้องแกะออกหมดซุบเลยก็ได้เอาซุบเบิ่ง น้อยน้อยน้อยมาเบิ่งเสืออีพอ ตาได้เสื้อใหม่โอ้ยสวยจังเลยโก้มากเลยลายพญานาคปู่ศรีสุโธด้วยป๊าดคือใส่คือแถวบ้าน ไม่ ขอทาตัว
ใส่
โอ้
ใส่หน้าเทศกาลมันแม่นอยู่แหล้ว
สมปีมาลง บ่ใส่นานี่ละ บ่ต้องเทศกาลก็ได้ บ่จำเป็นที่ต้องเป็นหนาเทศกาลดอก โอ้สวยตัวละเอางามบ่นี่ บ่ต้องติดขึ้นไปโซนสุดดอกคุณตาอ้วยหลังดู บ่มีกระเป๋าอยู่ทั้งกระเป๋าอยู่ทั้งข้างเนี่ยเห็นมันทั้งข้างลายซ้ายมือไหม เออโก้ต้นไหมเสียไหม ป้าดข้างหลังเป็นลายบักยางพญานาคยางชัดเลยกระเป๋าอยู่ข้างซ้ายเห็นมันกระเป๋าอยู่นี่ กระเป๋าอยู่ข้างซ้าย
เออกระเป๋าเอิกอยู่เนี่ย
กระเป๋าเอิร์กเออนั่นล่ะบ่ได้บินกระเป๋าข้างเลย
โอ้ข้างบ่มีดอก
เออ ใส่สบายบ่ พอดีมับได้ต้นไหมน้อย น้อยมาเบิ่งอีพอเฮา น้อยเธอมาดูเสื้อชุดอีพ่อซิเธอว่าสวยไหม เขาทาต้นไหมหิวเขาไป
โอ้ยวิหิวได้กินจะมาตักรอบเดียว
เจเอาใส่คือต้นไหม ป้าดโถคือใส่งามแถว จะใส่ไปลูกสาวหลาเบิ้ง สั่งมานะคะเสื้อเป็นผ้าไหมอิตาลี ใส่สบายบ่บ่ฮ้อนเนาะ
บ่เย็นเย็นอยู่ดอก
นี่ตาเนาะ บ่ฮ้อนเย็นสบายดี
นั่นน่ะ
เออดีอยู่
ใส่หน้าร้อนดีโพด
เออนั่นล่ะเสื้อหนาวคุณตาพอดีเลยตอนมันบอมันบอขับบ่หลวมเกินไปมันสิพอดีโตปรับเลยอืม แต่จริงๆมันมีกระดุมทั้งๆอีกแต่บ่ได้ปิดดอก กระดุมตัวนี้คือมันใส่ข้อตัวนี้จึ๊บ
บ่ได้ใส่ดอกบ่ยามหนาว
นี่มันสิเป็นติดมากสิแต่คุณตาบ่ปิดก็ได้ถ้าปิ้นสิในคุณตานี่ เป็นจำปั๊บหลดน้อย เฮ้ย โอ้ใช่ป่ะ
มันหยังอยู่ในนี่
กระทะซื้อกระทะมานำ สวยเนาะเสื้อคุณตาสวยไหมคะ เอ้ย ไปเลยยังไปตั้งปุดเลย <laughs> ได้เสียไหม เอาไหมหลานส้มเนี่ยเอาไปยางไปเขาเบิ้งนั่นไปยางไปตั้งคน
โอ้ยมันสิมาพออยู่ดอกมื้อนี้ อืออือ
<laughs> บอกว่าพอไปยางไปเบิ้งดูเขาเห็นยังกิน <laughs> เขาเห็นยังกินยางไปเบิ้งเขาดู อ้าว
รออยู่
ลายงามบ่ข้างหลังเป็นไง
ยัง
เบ้ย
เออไฟเอียงมาลุกแห้งแต่ว่า
ดังไฟ
เตงามบ่เสียคุณตา
งามงามโอ้ยสวยตอนนี้ไปเงี้ย
ลายชัดดีอะเออ
ลายมังกร
ผ่าผ่าดีดีเด้ ผ่าดีขนาดเลย
ก๋วยเตี๋ยวหมอ
เขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเขาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินบ้านกินก็ได้คันบ่ยันอยากกินไม่กินอ้อมปลา
โอ้ บ่บ่บ่ทุกคนอยากหยังบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้มัน
อืม บ่อยากหยังเออไปซั่นบ่อยากหยังก็ไปนั่งพุ่น
นี่อยู่เฮ็ดแล้วยังกินก็ได้ดอกก๋วยเตี๋ยว
บ่กินก็ได้โอเคซั่น อ้วนเสือไหม เสือไหม งามบ่ <laughs> วิวเสียไหม งามบ่งามบ่ ผ่าดีดีเด่น
คนปลานี่เงิน
อืม